สิงโตหลุดขย้ำเด็ก 11 เจ็บ เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบ 2 มุมให้ฟังเช่นเคยนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ สิงโตเนี่ยเขามีอินฟูที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเลี้ยงสิงโตไว้ครับ แล้วเขาก็ผูกไว้เพราะว่ากรงเขาอะกำลังปรับปรุง และเขาผูกโซ่ไว้ แล้วทีเนี้ยมันกระชากโซ่หลุดออกมา แล้วมีเด็กครับ เด็กเนี่ยที่อยู่แถวๆนั้นวัย 11 ขวบเนี่ยวิ่งเล่นอยู่แถวนั้น แล้วเสือตัวเมียครับวิ่งออกมาวิ่งวิ่งวิ่งเสร็จแล้วก็ไปขย้ำเด็กเด็กก็กรีดร้องในคลิปในโซเชียลจะเห็นกันอยู่นะครับ ในข่าวจะเห็นกันอยู่ว่าเด็กร้องแบบโวยวายเสียงดังมาก คือ สิงโตเนี่ยไปขย้ำเด็กและดีนะครับ มีพี่ที่ชื่อบอยไปช่วย คือเขาเอากำปั้นทุบหัวสิงโตครับ แล้วสิงโตก็เหมือนตกใจนะ เหมือนโดนทำลาย ก็หันมาขย้ำพี่บอยเขา พี่บอยเขาเล่าให้ฟังครับว่าภาพที่เห็นคือเห็นเด็กอ่ะกำลังแบบโดนสิงโต เด็กก็ตัวเล็ก 11 ขวบเนาะ แบบค่อมอยู่อ่ะ ค่อมเขาอยู่ มัน ตอนแรกอ่ะ ไอ้เจ้าของอินฟู เจ้าของสิงโตอธิบายว่า สิงโตอาจจะคิดว่าเขาอยากไปเล่นกับเด็กคนนั้นอะไรแบบนี้ด้วย แต่ด้วยความที่เขาตัวใหญ่ เขาอาจจะคิดว่าเขาไม่ใช่ตัวใหญ่อะไรแบบนี้ เหมือนแมว เหมือนหมาที่ชอบมาตะครุบเล่น โดยที่สัญชาตญาณเนาะ แมวกับหมาไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ สิงโตเนี่ยคือมันก็เป็นสัตว์ดุร้าย ต่อให้เลี้ยงในมนุษย์ แล้วถ้าเกิดว่ามี อะไรไหลออกมาจะไม่มีกลิ่นคาว แล้วสัญชาตญาณของสัตว์ที่ล่าเนื้อ มันจะทำยังไงต่อครับทุกคน ไม่ต้องทายเลยเนาะ เพราะว่าที่ Safari World ล่าสุดที่มีข่าวไปก็เห็นกันอยู่นะครับ ดีนะพี่บอยเขาเข้าไปทุบหัวมันเสร็จแล้วมันก็หันมาขย้ำ แล้วก็ สลัดหลุดอะไรแบบเงี้ย แต่พี่บอยเองก็เจ็บมามากเหมือนกันก็อ่ะโชคดีครับที่เด็กกับพี่บอยเองเนี่ยไม่ได้เจ็บเยอะขนาดนั้น แต่มันก็ไม่ควรปล่อยหลุดมาใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่ามีอะไรมากกว่านั้นไปมันคุ้มกันไหม มันให้เลี้ยงได้เหรอ หลายคนอาจจะถามนะว่าเฮ้ยกฎหมายมันให้เลี้ยงได้เหรอ จริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายเนี่ยเลี้ยงได้แต่ต้องขออนุญาต แต่ปัญหาคือ เจ้าของชี้แจงมาว่าจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายความเสียหายทุกอย่างค่าทำแผลค่าทำขวัญหรือนู่นนั่นนี่ อันนี้เราต้องดูต่อไปว่าเขาจะทำแบบไหนบ้างนะครับ แต่ปัญหาคือตอนเนี้ย โดนจับไปในสถานกักกันเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่า 3 ครั้งแล้วครับที่หลุดออกมาแบบนี้ เอ้ย ถ้าให้เลี้ยงหรือขออนุญาตแล้วมีการดูแลที่ดีไม่ได้แล้วไปสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเขาอะมันก็ไม่ควรอนุญาตให้เลี้ยงใช่ไหม ไม่ว่าจะจระเข้หรือสิงโตหรืออะไรแบบนี้ ข่าวก็เห็นจระเข้หลุดมาเวลาน้ำท่วมหรืออะไรแบบนี้ เอ้าแล้วถ้าเกิดใครไปโดนมันกัดแล้วเป็นอะไรขึ้นมาทำยังไง มันย้อนกลับไปแก้ไขอะไรก็ไม่ได้ใช่ไหมครับทุกคน ใครออกกฎหมายตรงนี้น่าจะลองไปทบทวนใหม่ดูไหมว่า ควรอนุญาตให้เลี้ยงอะไรแบบนี้เหรอ และอินฟูที่เอาสิงโตไปทำคอนเทนต์ ได้รายได้นู่นนั่นนี่อ่ะเข้าใจครับผม แต่เราสามารถไปเลี้ยง ในบ้านอย่างนี้เหรอมันไม่ควรนะมันอยู่ในชุมชนเราควรถ้าสมมติขออนุญาตเลี้ยงจริงๆเป็นสวนสัตว์อันนั้นยังพอรับได้ใช่ไหมหรือว่าเป็นสถานที่ที่ตรวจสอบแล้วว่าปลอดภัยจริงๆไม่ใช่ว่าไปซื้อใต้โต๊ะนู่นนั่นนี่ให้เลี้ยงได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอประเทศเรามันก็เป็นซะอย่างนั้นซะด้วยสิแล้วพอถ้าเกิดว่าลูกหลานเขาเสียชีวิตไปหรือว่าเสียหายมากกว่านี้เป็นพิการมาอ่ะมันย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้ไหมก็ไม่ได้ใช่ไหมครับอยากให้หน่วยงานที่ออกมาอนุญาตอะไรพวกนี้เนาะ ทบทวนใหม่ให้ดีดีกว่าไหมครับส่วนถามว่าเข้าใจคนที่เป็นอินฟูตรงนั้นไหมเข้าใจครับว่าอาจจะชอบอาจจะรักอาจจะอยากเลี้ยงแต่การที่ปล่อยมาหลุด3ครั้งแล้วตามที่พี่ๆแถวๆนั้นเขาบอกเนาะ มันหลุด3ครั้งแล้วนะ คุณเลี้ยงสิงโตอยู่ในชุมชนนะ คุณบอกว่าคุณซ่อมกรงอยู่ ซ่อมกรงอยู่แล้วก็ต้องหากรงสำรองที่มาตรฐานพอไปใส่เขาไว้หรือเปล่า ไม่ใช่ล่ามโซ่มาแล้ว ก็รู้ๆกันอยู่ว่าแรงเขาเยอะเขาหลุดมายังไงก็ได้โอ้โหเราวิ่งเพ่นพ่านเลยเด็กกรี๊ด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 ใหญ่เลย มันใช่เหรอครับทุกคนทุกคนมีความคิดเห็นยังไงครับถ้าเกิดว่าทุกคนเป็นคนที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นและหมู่บ้านนั้นมีเลี้ยงจระเข้มีเลี้ยงสิงโตแบบเนี้ยเอาแล้วเดินไปเดินมาอยู่ๆวิ่งมาข้างหลังตะปบเราทำยังไงอะแล้วแรงมันก็เยอะด้วยสัตว์พวกนี้ถูกไหม ใครคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับหรือว่าถ้าสมมติว่าตัวเองอะอยู่ในหมู่บ้านนั้นแล้วมีลูกมีเด็กมีนะหรือเป็นตัวเราเองนั่นแหละคุณจะรู้สึกไงครับว่าเฮ้ยบ้านนี้มันเลี้ยงสัตว์ประเภทนี้นะมันจะรู้สึกปลอดภัยได้ปะ ใช่ไหมแต่เวลาเขาให้สัมภาษณ์เขาก็ต้องพูดอย่างนั้นแหละว่า เขาดูแลอย่างดีแล้วแต่มันมีปัญหาอุบัติเหตุอุบัติเหตุเหรอ มันควรป้องกันได้ดีกว่านี้นะพี่นะอันนี้ไม่ได้อยากจะว่าอะไรพี่แต่ว่ามันเรื่องความเหมาะสมเรื่องความปลอดภัยของคนรอบข้างอะเนาะนอกจากบ้านพี่อยู่ในป่ารอบข้างไม่มีชุมชนอะไรอย่างนั้นพอรับได้อยู่ทุกคนเห็นด้วยไหมครับหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงนะอย่างที่ผมถามไปเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าอยู่ในหมู่บ้านในชุมชนที่มีคนเลี้ยงสิงโตหรือสัตว์ดุร้ายอยู่ตรงนั้นเนี่ยคุณรู้สึกไงเนี่ยลองคอมเมนต์มาให้ผมอ่านและให้ทุกคนแชร์กันหน่อยสิว่าเฮ้ยมันเหมาะสมหรือเปล่าฝากถึงหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบเรื่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับลองไปกลั่นกรองใหม่เนาะเวลาออกกฎเกณฑ์ให้มันเอื้อกับการรับเงินหรือ มันดูไม่ปลอดภัยขนาดนี้ได้เหรอครับนะ ไม่ว่าจะกฎอะไรต่างๆทั้งหลายอะทำให้มันดีนะครับปัญหามันจะได้น้อยลงเนาะสงสารประชาชนกันบ้างนะยังไงคอมเมนต์มาก็คอมเมนต์อย่างสุภาพด้วยแล้วกันนะครับเราเจอกันคลิปหน้าครับผม